สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอนนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายโครงการ Quinn Sukhumvit 101 ค่ะ คอนโดที่ติด BTS เพียง 09 ค่ะ วันนี้แอนจะพาไปชมความพิเศษของ Facility ต่างๆ ภายในโครงการของเราว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้แอนก็อยู่ทางด้านหน้าคอนโดนะคะ เพียงแค่ลูกบ้านของเรานะคะ ออกมาก็สามารถขึ้น BTS ได้เลย หันมาทางด้านนี้นะคะจะเป็น Retail Shop ค่ะ ซึ่งให้บริการกับลูกบ้านของเรานะคะ Retail ก็จะมีคาเฟ่อเมซอนค่ะ ต่อไปนะคะแอนจะพาไปดูมาตรการความปลอดภัยของโครงการของเรา ตั้งแต่ด่านแรกเลยค่ะ สำหรับมาตรการความปลอดภัยด่านแรกของโครงการนะคะ ก็จะเป็นตัวทางเข้าแบบ double gate ของโครงการเราเลย ซึ่ง gate แรกนะคะ ก็จะมีตัวสแกน license plate รถของลูกบ้านเข้าและออกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวระบบสแกนใบหน้าด้วย ตอนนี้นะคะแอนก็พาทุกคนมาอยู่ที่ล็อบบี้ของโครงการแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าโครงการเราอะค่ะ สูงถึง 9 เมตรเลย เราก็เลยจะมีระบบปล่อยความเย็นจากด้านล่างคล้ายๆสุวรรณภูมิและระบบแลกอากาศนะคะ เพื่อที่จะระบายความชื้นด้วยค่ะ ต่อไปในชั้น 2 นะคะ ก็จะมีตัว social lounge สำหรับลูกบ้านที่มีประชุมหรือนัดเพื่อนไว้นะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นไปใช้บริการส่วนกลางทาง social lounge ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ Facility ของชั้น 1 นะคะ ต่อไปนะคะแอนจะพาไปชม Facility ในส่วนของต่างๆ ในชั้นต่างๆ บ้าง ตามแอนไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้แอนก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ชั้น 7 นะคะ Facility ที่มีสระว่ายน้ำนะคะ ความกว้างคูณยาวเนี่ยคือ8คูณ25 เมตรเลยนะคะ ตัวนี้เราทางโครงการของเราใช้เป็นระบบน้ำเกลือด้วยนะคะ ซึ่งจะถนอมผิวพรรณของผู้อยู่อาศัยไม่ให้เกิดการระคายเคืองค่ะแล้วก็ยังจะมีห้องซาวน่าด้วยนะคะ ห้องซาวน่าของเราก็จะแยกเป็นหญิงชายอย่างชัดเจนเลยถัดจากห้องซาวน่าไปนะคะ ก็จะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ ซึ่งโครงการเราเห็นแล้วว่าห้องฟิตเนสเป็นส่วนสำคัญมากนะคะ ก็เลยลงเครื่องเล่นที่ทันสมัยและครบครันนะคะ เทียบเท่ากับโอลิมปิกคลับเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือชั้น 25 นะคะ เป็น Facility อีกชั้นหนึ่งนะคะ ที่ทางโครงการเนี่ยได้จัดเตรียมเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ ให้ลูกบ้านได้ขึ้นมานั่งพักผ่อนได้ แล้วก็ชมวิวได้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ชั้น 25 นะคะ ที่มีพื้นที่สีเขียว นอกนั้นเรายังจะมีที่ชั้น 1 ค่ะ แล้วก็ชั้น 7 นะคะ ชั้น 25 แล้วก็ชั้น 32 อีกด้วยค่ะ แล้วตอนนี้เองก็พาทุกคนมาอยู่ที่ชั้น 31 นะคะ ชั้นสกายเลาค่ะ ส่วนกลางบนชั้น 31 ชั้นสูงสุดของโครงการเราเลย ซึ่งห้องนี้นะคะสามารถที่จะมองเห็นวิวโค้งน้ำบางกระเจ้าได้ด้วย ห้องนี้จะเป็น city view เมืองที่สวยมากเลยค่ะ เรามีไว้สำหรับลูกบ้านของเรานะคะ ที่อยากจะชมวิวนะคะ แล้วก็พักผ่อนสบายๆสำหรับห้องนี้ไม่ใช่ว่าจะมีแค่วิวนะคะ เรายังมีในส่วนต่อไปของห้อง game room นะคะ แล้วก็ยังจะมี theater room ที่อยู่ชั้นบน คอยให้บริการกับลูกบ้านของเราด้วยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะแอนก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ชั้น 32 นะคะ Rooftop Garden ค่ะ สร้างไว้เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้านะคะ ที่จะขึ้นมาสังสรรค์แบบ outdoor ค่ะ สามารถที่จะขึ้นมาพักผ่อนนะคะ แล้วก็ปิ้งย่างบาร์บีคิวได้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือ Facility ภายในโครงการที่แอนพาทุกคนมาชมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดติดรถไฟฟ้า แล้วก็มี Facility ที่ตอบโจทย์และครบครันนะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมโครงการได้เลย ฝ่ายขายยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ